เราจะเป็นดังแสงแห่งรุ่งอรุณอัลอิสลามที่มีความเข้มแข็งและความศรัทธา
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد رضا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความจำเริญความเมตตาความปราณีจากอีกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องผู้ยำเกรงทุกท่าน พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับวันนี้ ประตูสู่ความเมตตาได้กลับมาพบกับท่านพี่น้องอีกครั้งหนึ่งซึ่ง ประตูนี้ ยังคงอยู่กับพี่น้องนั่นก็คือประตูแห่งการอัลอิมฟากุฟีซาบิลิลละห์ การใช้จ่าย สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรามาเนี่ยไปในหนทางของอัลลอฮฺ อัลอิมฟาคือการจ่าย ทรัพย์สินเงินทองเรามีจ่ายไปในหนทางของอัลลอฮฺสติปัญญาเรามีใช้ไปในหนทางของอัลลอฮฺพละกำลังเรามีเราใช้ไปในหนทางของอัลลอฮฺลูกหลานเรามีเราให้ลูกหลานทำงานของอัลลอฮฺความรู้เรามีเราใช้ความรู้ไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือสิ่งที่เราจะต้อง ทำให้เกิดขึ้น ให้ได้ นะครับในชีวิตของเราในครอบครัวของเราใน การดำเนินชีวิตของเราเพราะพี่น้องครับ ความเสียสละความมีน้ำใจนะครับ มันเป็นสิ่งที่กำลัง จางหายไปจาก สังคมบ้านเราทุกทีทุกทีฮะ พี่น้องเราเห็นนะครับว่าความวุ่นวายความโกลาหลหรือว่าการเกิดปัญหาต่างๆเนี่ย เนื่องจากอะไรครับขาดความเสียสละ นะฮะ ส่วนใหญ่เห็นแก่ตัวเอาชนะชิงดีชิงเด่นดื้อรั้นนะครับหัวร้อนกันเป็นแถวเลย นะ โดยเฉพาะยิ่งๆอัลลอฮ์ชั่วโมงเร่งด่วน ต่างคนก็อยากจะไปนั่นแหละ แต่พี่น้องครับถ้าหากว่าเรามีความเสียสละกันบ้างถ้าเรา ใช้นะครับโอกาสของเราให้ ให้กับคนอื่นบ้าง มันก็จะเป็น สิ่งที่ดีเกิดขึ้นในสังคมรอยยิ้มก็จะเกิดขึ้นในสังคมความโมโหโทโสก็จะไม่เกิดขึ้นในสังคมเพราะอะไรครับ เพราะเรารู้จักคำว่าให้รู้จักคำว่าเสียสละรู้จักคำว่านะครับ ใช้นะครับสิ่งที่เรามีอยู่โอกาสที่เราจะได้ไปแต่ใช้โอกาสนี้นะเราให้เขาไป เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้รับจากเราไม่ต้องการคำชมจากคนคนนั้นเราไม่ต้องการคำสรรเสริญจากคนคนนี้ แต่เราต้องการคำอะไรครับความพึงพอใจจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นในสิ่งที่เรา ทำเนี่ย ทำและเรามีความสุขคือการที่มีจิตใจที่จะเผื่อแผ่มีจิตใจที่จะให้มีจิตใจที่จะแบ่งปัน ทำให้เรามีความสุขถามว่าทำไมท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับพวกเรา ว่าบุคคลที่เป็นผู้ให้นะ นะที่เขาเรียกว่ามือบนมือบนเนี่ย นะฮะ ท่านนบีจึงบอกว่า เป็นบุคคลที่ประเสริฐกว่าบุคคลที่ อยู่มือล่างผู้ได้รับการให้ผู้ได้รับการช่วยเหลือผู้ได้รับนะครับในสิ่งที่นะครับเราได้ให้เข้าไปนะนบีบอกว่าคู่ที่ให้นั้นประเสริฐกว่าเราให้เส้นทางคนอื่นได้ไปสะดวกอัลฮัมดุลิลละห์เราเป็นผู้ที่ประเสริฐกว่าทำไมล่ะ เวลาเราจะเลือกเราจะอะไรเราไปเห็นสินค้าสินค้าอันหนึ่ง เราพยายามที่จะเลือกสรรเราพยายามที่จะดูเราพยายามที่จะ เอาใจใส่ว่าอาหารนี้ถูกหลักอนามัยไหมถูกอาหารนี้นะครับนะปลอดภัยจากโรคไหมหรือว่านะสิ่งเหล่านี้นะครับนะดีไหมเราพยายามที่จะหาแต่ทำไมเราไม่หาความสุขให้ชีวิตเราไม่หาในสิ่งที่จะสร้างความพึงพอใจจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยกับการที่เป็นบุคคลที่ให้ ดังนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จึงบอกนะครับกับพวกเรานะครับว่ายาอัยยูฮัลลซีนะอามานูอัลลอฮ์เรียกบรรดาผู้ที่อีหม่านนะ อัลลอฮ์เรียกทำไมเรียกผู้ที่มีอีหม่าน เรียกผู้อีหม่านทำไมครับพี่น้องอัมฟิกูมิมมารอซักนา มิมมารอซักนากุม อัลลอฮ์พี่น้องครับ อัมฟิกู พวกท่านทั้งหลายจงบริจาคนะครับ นะให้บริจาคไปให้ใช้ไป มิมมารอซักนากุมในสิ่งที่เราได้ให้เป็นริสกีกับพวกเจ้า อัลลอฮ์พี่น้องริสกีที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับพวกเราเยอะแยะมากมาย ริสกีอะไรบ้างครับทรัพย์สินเงินทองก็เป็นริสกีใช่ไหม ลูกของเราก็เป็นริสกีใช่ไหมเวลาก็เป็นริสกีใช่ไหม สุขภาพพลานามัยก็เป็นริสกีใช่ไหมความรู้ก็เป็นริสกีใช่ไหม อัลลอฮ์เยอะแยะมากมายอายุขัยของเราก็เป็นริสกีใช่ไหมที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้เราเนี่ย แต่ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอน ให้เราทำไงอัมฟิกู ให้ใช้นะครับไปในหนทางของอัลลอฮ์ ให้ใช้ไปในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มินกับลิอัยยะติยะยะมะอายะมุลลาบัยอุนฟีฮิวะลาคุลละตุวะลาชะฟาอะห์ ทำไมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราใช้ในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เป็นริสกีกับเราใช้ไปในหนทางของอัลลอฮ์ ซึ่งพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้นะครับว่า ก่อนที่วันหนึ่งจะมาถึงซึ่งวันนั้นจะไม่มีการซื้อขายใดๆนะ จะไม่มีวันแห่งการเป็นมิตร และไม่มีวะลาชะฟาและไม่มีใครช่วยใครแล้ววันนั้นเนี่ย จะไม่มีอะไรมาแบ่งปันแล้วคนนั้นจะมาให้พี่มาให้น้องน้องมาให้พี่พี่ช่วยเหลือน้องน้องช่วยเหลือพี่ช่วยเพื่อพี่น้องโอ้มเอามาเอาตังมาให้อันนู้นอารับตังคนนี้ไม่มี วันวันนั้นก็คือวันกิยามะห์ เราอย่าให้ถึงวันวันนั้นมาเกิดขึ้นกับเราและเราอยากจะแบ่งเราอยากจะให้เราอยากจะช่วยเราอยากอัลลอฮ์สารพัดอยาก แต่มัน หมดโอกาส เพราะถ้าเราช่วยมันเป็นความดีถ้าเราให้มันเป็นความดีถ้าเราช่วยเรานะครับแบ่งปันมันเป็นความดี ดังนั้นวันนั้นมันจะมาเป็นความดีให้กับเราไม่ได้แล้วเพราะวันกิยามะห์มาถึงเราแล้ว ลาบัยอุนฟีฮิวะลาคุลละวะลาชะฟาอะห์ อัลลอฮุอักบัรไม่มีการซื้อขายใดๆแล้ว ไม่มีการเป็นมิตรแล้วและไม่มีการช่วยเหลือกันแล้ว วัลกาฟิรูนะฮุมุลซอลิมูนแท้จริงบรรดาผู้นะครับปฏิเสธศรัทธาคือผู้ที่อาธรรมกับตัวของเขาเอง พี่น้องครับทำไมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงบอกกับพวกเราอย่างนี้ อย่าให้เรานั้นอาธรรมต่อตัวของเราเอง ทั้งทั้งที่มีอะไรครับทรัพย์สินก็อยู่ในมือความรู้ก็อยู่ในสมองนะครับความสามารถพละกำลังความหนุ่มความแน่นยังมีเราไม่เอาไปใช้ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลย ความรู้อัลลอฮ์แทนที่จะเตือนแทนที่จะบอกพอแนะนำคนนั้นคนนู้นคนนี้ก็หวง นะปิดปากนิ่งและรู้ทั้งที่รู้ไม่บอกเขาเองไม่แนะนำไม่ช่วยเหลือพี่น้องครับบะคีล เป็นคนที่อะไรครับ ขี้เหนียว เพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกถามว่าคนที่ไม่ได้เข้าสวรรค์หนึ่งในนั้นน่ะ นะครับคือบุคคลที่ขี้เหนียวครับ อัลลอฮ์เราอย่าขี้เหนียวแม้กระทั่งทรัพย์สินอย่าขี้เหนียวแม้กระทั่งความรู้อย่าขี้เหนียวแม้กระทั่งพละกำลังของเราที่จะช่วยคนอื่น ดังนั้นพี่น้องครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงแนะนำนะครับ ว่าวิธีการทำซอดากอฮ์นะมันมีอดมีโอกาสได้บ้านเลย นะบ้านผมเขาเรียกว่าบ้านมันเยอะแยะมากมายหลายวิธีการ ท่านนบีแนะนำอะลากุลลิมุสลิมินซอดะกะห์ นะฮะ ทุกทุกส่วนของมุสลิมสามารถทำซอดะกอฮ์ได้ ทุกๆส่วนของมุสลิมสามารถที่จะช่วยทำอะไรสามารถที่จะทำซอดะกอฮ์ได้อารอไอตะอิลลัมตะจิด นะฮะ นะท่านอบูมูซาถามว่า นะแต่หากว่าเขาไม่มีอะไรแต่จะบริบริจาคแล้วเป็นทรัพย์สินเงินทองเนี่ย ก็แหละยะมัลบียดิ นบีสอนให้ไปทำงานนี่ และเอาเงินฟายัฟฟายัมฟาอุนัฟซะฮูวะยะตะซัดดะ งานน่ะก็ถ้าสร้างรายได้มาแล้วก็เธอก็ทำอะไรครับทำซอดะกอฮ์ อัลลอฮ์ เราก็จะเป็นที่ทราบดีนะครับท่านนบีดาวูดอะลัยฮิสสลามนะ นะจะไม่ได้เอาเงินจากไหนยกเว้นเงินที่ทำมาจากหยาดเหงื่อแรงกายของตนเอง ทำมาจากหยาดเหงื่อแรงกายของตัวเองแล้วก็เอามานะครับมาเอ่อมาซื้อข้าวของมาทำเอ่อมาทำกับคงกับข้าว นะด้วยกระหยาดเหงื่อแรงกายเอาไปซื้อนะครับกับข้าว มากินทำนะครับด้วยกับตัวของท่านเอง นี่เป็นนบีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะนบีบอกให้ไปทำนี่ทำงาน ไม่ได้ใช้ให้อยู่เฉยๆไม่ให้นั่งซิกรุลลอฮ์ไม่ให้นั่งนะครับอยู่กับมัสยิด เพราะอิสลามนะครับไม่มีการที่จะมาจำจำสุเหร่าจำมัสยิดไม่มี นะอยู่ได้เป็นบางครั้งบางคราว นะมีช่วงเวลามีบางโอกาสนะตั้งแต่บางช่วงบางอเมริกาเอียติกาหรืออะไรบางบางส่วนเนี่ย ไม่ได้ให้ประจำอยู่ตลอดกาลทั้งทั้งตะปีตะชาติอยู่ใน จำศีลอยู่ที่มัสยิดจำศีลไว้ที่สุเหร่าอิสลามสอนให้เรานะฮะออกทำมาให้ขึ้นวะอิซากุฎิยติศศอลาตุฟันตะชิรุฟิลอัรฎ์ นะฮะ เมื่อการนมาซเสร็จสิ้นให้กระจายไปบนพื้นแผ่นดิน วับตะกูมินฟัฎลิลลาห์ให้เสาะแสวงหา นะครับ สิ่งที่อัลลอฮ์ความโปรดปรานของอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์จะให้ นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกให้ไปหาซะและท่านก็มาทำซอดะกอฮ์ กอละอะรออัยตะอิลลัมยัสตัติ ท่านอบูมูซาผู้รายงานหะดีษตอนนี้ก็ถามนบีต่ออีกยารอซูลุลลอฮ์ นะท่านเห็นยังไงล่ะแต่หากว่าเขาทำไม่ได้ อ่ะเอาอย่างนี้นบีบอกอยู่อีนุลซัลฮาจะอัลมัลมัลฮูฟ ท่านนบีก็บอกว่าถ้าหากว่าทำไม่ได้ ก็ให้เขา ช่วยเหลือผู้อื่นนะฮะที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างมาก อ่ะ เราอะไรหมายความว่าก็ช่วยแรงนี่ไม่มีทรัพย์สินช่วยแรง อัลลอฮ์งานมัสยิดงานสุเหร่างานโรงเรียนงานที่ชุมชนหรือบุคคลที่เขาอะไรฮะเขาต้องการความช่วยเหลือญาติพี่น้อง อัลลอฮ์เขาเจ็บไข้ไม่ไม่สบายเรามีรถอัลลอฮ์เขาไม่ไม่มีรถ จะไปหาหมอเอาไป ใช้นะฮะใช้นะครับยานพาหนะของเรา ก็ต้องก็บอกเขาด้วยกันแล้วกันนะ <laughs> ช่วยเติมน้ำมันด้วยไม่มีตังค์อ่ะก็ต้องบอกชัดเจน นะเราก็ต้องอะไรครับให้ความช่วยเหลือเท่าที่เรามีความสามารถอันนี้ก็เป็นซอดะกอฮ์ เป็นการทำทานเหมือนกัน เราเท่าที่เรามีความสามารถ อ่ะ ช่วยเหลือคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากนะถ้าเราจะแปลว่าช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากในเรื่องใดก็ตามแต่เราสามารถที่จะช่วยได้ทำ ทำเท่าที่เรามีความสามารถ ก็ละอรอไอตะอิลลัมยัสตะติท่านอับดุลลอฮ์มัสอูดท่านอบีมูซาอัลอาชารีนะครับอบูมูซาขอโทษนะอบูมูซาอัลอาชารีก็ถามต่อนะครับว่าถ้าหากว่า ไอ้ทำอย่างนั้นเขาก็ไม่มีความสามารถไอ้รถตัวเองก็ไม่มีนะครับจะไปช่วยเหลือใครตัวเองก็แย่อยู่ นะจะทำยังไง อ่ะมีปากมั้ย นะมีปากจะพูดง่ายๆเออมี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 อันมีปากไหม นั่นนบีบอกก็ละยะมุรุบิลมารูฟอาวิลค็อยร คือพูดจาด้วยกับการบอกกล่าวในเรื่องดีๆนะ แนะนำในเรื่องที่ดีเอาวิลค็อยรในเรื่องที่ดีๆเราเนี่ยนะ นะไม่มีตังค์หรอก เออเธอมาขอฉันเนี่ยฉันไม่มีตังค์แต่ฉันรู้จักคนคนหนึ่งเนี่ยเธอลองไปนะมาคุยกับเขาสิเผื่อคนคนนี้เขาอาจจะช่วยเธอได้นะ เราไม่มีตังค์อัลลอฮ์บอกเขาว่าฉันไม่มีตังค์นะฉันก็แย่อยู่เป็นหนี้ก็ เป็นเป็นหนี้ก็เยอะในตอนนี้นะเอาตนเองก็ยังไม่ค่อยรอดอยู่ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะฉันช่วยเธอไม่ได้มากกว่านี้แหละฉันก็อาจจะแนะนำว่าคนที่นะน่าจะนะดีแล้วก็มีมากกว่าฉันนะนะลองไปคนคนนี้สิเผื่อเขาก็อาจจะให้ความช่วยเหลือกับเธอได้ นะเพราะว่าฉันกับเธอเนี่ยอาจจะสภาพ <laughs> คงไม่ต่างกันนะ นะแต่ฉันอาจยังพอที่จะเดินอะไรนะด้วยกำลังแข้งของท่านเองเนี่ยเธอนะอาจจะแย่กว่าเธอลองไปคุยกับคนนี้ดูนะ เป็นคำแนะนำเป็นการพูดจาดีๆ เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าวะอัมมัสซาอิละฟะลาตันฮัรเมื่อมีใครมาขอเราเนี่ย นะ ลาตันฮัรอย่าตะคอกอย่าตะเพิดอย่าไล่เขา ใช่ไหมฮะ วะอัมมัสซาอิละฟะลาตันฮัร เมื่อเวลาใครมาขอเราไม่มีอะไรนะเราไม่มีเราไม่สามารถที่จะให้ได้หรือว่าเรานั้น ไม่มีความพร้อมที่จะนะให้เขาได้เนี่ย นะครับ นะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอนว่าอย่าให้ตะเพิดโอ้ยมือไม้ดีนะฮะ มือไม้ก็ดีครบครบสิบนิ้วไม่ไปหากินเลยล่ะ พี่น้องครับ พี่น้องอย่าพี่น้องไม่ให้ก็อย่าว่าอย่าตะเพิดอย่าถากถางอย่าดูแคลน นะที่เขามาขอ พี่น้องไม่สะดวกใจที่จะให้รู้ว่าอาจจะรู้ว่าคนคนนี้อาจจะเป็นบุคคลที่อะไรยังไงก็ตามแต่ นะ อยู่ในใจพี่น้องก็แล้วกันพี่น้องไม่สะดวกใจที่จะให้ให้แล้วอาจจะไปก่ออย่างงุ้นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรก็ตามแต่นะฮะหรือว่าจะพอให้ไปแล้วอาจจะไปกลายเป็นนิสัยที่ไม่ยอมทำมาหากินพี่น้องไม่อยากให้พี่น้องก็อย่าตะเพิดอย่าไล่อย่าดูด่าอย่าถากถางเขา อ๋อบางอ๋อนี่วันนี้นะฮะไม่สะดวกที่จะให้ บอกตรงๆนะบอกเอ่อบอกอะไรฮะบอกก็ชัดๆไม่สะดวกที่จะให้ นะ ถึงจะพูดยังไงก็ตามแต่เราบอกคำเดียวว่าวันนี้ไม่สะดวกที่จะให้ อัลลอฮ์ห้ามเราที่จะปะตะเพิดไปไปไกลๆดูตัวแต่งตัวมอมแมมด้วยดูหน้าตาก็ดีทำไมทำตัวแบบนี้ทำไมมันมาเดินขอชาวบ้านก็ไม่ไม่ไม่พี่น้องห้ามไล่ห้ามตวาดห้ามด่า ถามว่าทำไมจึงไม่ทำแบบนั้น นะครับ เพราะเราไม่ทราบ ว่าเขา นะเป็นยังไง เขาอย่างไร ในใจเขาเป็นอย่างไร เราไม่สะดวกใจให้เราไม่พร้อมที่จะให้เราไม่มีเงินที่จะให้เราปฏิเสธเขาด้วยกับสิ่งที่ดีๆอย่าตะเพิดอย่าด่าอย่าว่าอย่าไล่เขา นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สอนให้เราทำถามว่าเราทำแบบนี้เป็นยังไงครับได้ผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอะไรครับ เพราะเนื่องด้วยจากว่าเราเนี่ย ปฏิบัติตามคำสอนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอนเราฟะอัมมัสซาอิละฟะลาตันฮัรเมื่อมีใครมาขอเราไม่สะดวกใจให้อย่าตะคอกอย่าดูด่าอย่าอย่าว่ากล่าวเขา นะบอกเขาดีๆ นะบอกเขา เราจะได้ผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บางคนก็คิดดีเออเราไม่ต้องไปถึงบ้านเขานะตามจริงคนที่มีอันจะกินหรือว่าคนที่มีสิทธิ์มีอะไรที่จะให้คนอื่นต้องเบิร์นไปตามอะไรบ้านของคนเออนี่เขาดีแล้วมานะมาถึงบ้านเราเป็นโอกาสที่เราไม่ต้องไปบ้านเขาอัลฮัมดุลิลละห์ให้ มากน้อย นะให้เขา อ้าวถามว่า เรามานึกถึงตัวอย่างของนะครับภรรยาคนหนึ่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โดยกับการที่คนมาขอ คนมาขอนี่แหละ นะเป็นหญิงคนหนึ่งหญิงม่าย นะหญิงม่ายยากจน นะมีลูกสาวสองคน มาหาท่านหญิงอาอิชา มาขอท่านหญิงอาอิชา ท่านหญิงอาอิชามีหามาอยู่สามคนก็ไปดูเข้าไปดูในบ้านมีอะไรนี่คือครอบครัวของท่านนบีนี่คือครอบครัวของภรรยาของท่านนบีไม่ใช่ว่ามีของเยอะแยะไม่มีของมากมายเต็มบ้านเต็มเมืองเหมือนกับบ้านของพวกเรานะ ต้องเข้าไปดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง อัลลอฮ์เข้าไปแล้วไปเจอไปเจออะไรครับอินทผลัมมาสามเม็ดอ่ะ อินทผลัมมาสามเม็ดก็คงจะได้แบ่งนะมันมาสามคนแล้วก็ แม่ ลูกสาวอีกสองคนเล็กๆนะฮะ ลูกเปียกๆอีกเอ่ออีกสองคนก็คงได้คงพอแล้วนะ นะเพราะท่านนบีนะครับ นะมีบางรายงานนะครับ ท่านหญิงอาอิชาได้เล่าให้เราฟังนะครับว่า นะบางครั้งนะครับเป็นเดือนๆซึ่งควันไม่ขึ้นบ้านของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หมายความว่าไงครับไม่ได้มีการอะไรครับไม่ได้มีการ หุงต้มในบ้านของนบีท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและถามว่าทำอะไร ท่านหญิงอาอิชาได้เล่าว่ากินอัสวาดานหมายถึงว่ากินอินทผลัมกับน้ำอินทผลัมกับน้ำถามว่าเป็นไปได้ไหมบ้านเรากินอินทผลัมกับน้ำและอยู่เป็นเดือนๆนะทุกวันแบบนี้ทุกวันกินอินทผลัมกับน้ำนะมื้อกลางวันกินอินทผลัมกับน้ำมื้อเย็นอินทผลัมกับน้ำขนาดภรรยาทำอะไรนะ ทำกับข้าวซ้ำกันนิดเดียวเองอัลลอฮ์โวยวายหรือแม้กระทั่งอะไรฮะภรรยาเอาอาหาร กลางวันมากินมื้อเย็นอีกมื้อนึงเนี่ยอัลลอฮ์บ่นแย่เลยโอ้โหนะเอาไปเอาไปเอาไปเทให้สุนัขกินหรือเอามาให้ใครกินเนี่ยอัลลอฮ์พี่น้องเราไปดูชีวิตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าท่านมีความนะครับไม่ได้มีความหรูความหราในชีวิตของท่านนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับเดี๋ยววันนะครับ ข้างหน้านะครับประตูสู่ความเมตตาเราจะมาคุยเรื่องนี้กันอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะให้เราได้รู้ว่าชีวิตของผู้ศรัทธาชีวิตของบรรดาอัมบิยะชีวิตภรรยาของบรรดานาบีเนี่ย ไม่ใช่เป็นชีวิตที่หรูหราเหมือนกับเราอยากจะกินอะไรก็ไปตลาดอยากจะนึกอะไรก็อยากจะได้อยู่ในตู้เย็นมากมายวันนี้นะครับประตูสู่ความเมตตาก็ต้องจากลากับท่านพี่น้องไว้เพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัลลอฮ์ ยาตุนา อัลรอซูลกุดวะตุนา